เฮ้ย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 ขโมยมะละกอเหรอ
บักฮุงจากต้นนะครับพุ่นเห็นว่าพุ่นพุ่น อ่ะยั่วยั่วยั่ว ส้มตำหอยนาโอ้ยนี่ส้มตำหอยนาเม็ดกระถินโรยไป อืมหอยนาหวานครับแซ่บทำไม ไปตลาดว่างหันกับเกลือพิษกับแม่ค้าขายผลไม้ห้ามันนี่
ไปหยังอ่ะ
เฮ้ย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 
เล็ก
ทำอะไรกันอะวัยรุ่นเฮ้ย ขโมยมะละกอเหรอ
บ้าสิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตำส้มตำกับหอยนาตัวใหญ่ๆเป้งๆครับเดี๋ยวสิตำหุ้งให้กินครับแซ่บๆมื้อนี้เที่ยงครับไอ้พญพลเจ้าสายได้หรอวะ
เอาแล้ว ได้แล้วหน่วยเดียวก็พอแล้ว
อย่าเอาหลายหน่วยอย่าเอาหลายหน่วย
หน่วยเดียวก็พอแล้ว
เออตำส้มนี่ว่าตำนี่นี่
เอาจากต้นมันนี่
บักฮุงจากต้นนะครับพุ่นเห็นว่าพุ่นพุ่นดกคักบักฮุงต้นนี้ ต้นนี้เป็นบักบักฮุงหวงพันธุ์
พันไหน
หวงพันธุ์ครับเพราะว่ามันมัน
หมายความว่า
มันบ่มีในบ่มีเม็ด
โอ้
นี่บักฮุงอยู่บ้านต้นนี้ลำพังต้นนี้นี่เลี้ยงคนงานเลี้ยงมาหลายงานแล้วด้วยนี่เป็นหน่วยแต่ซ้ำแอวขึ้นมาเรื่อยๆดกดกขึ้นมาเรื่อยๆดกขึ้นมาเรื่อยๆพุ่นจนฮอดพุ่น
มันงามอยู่ต้น
เออเฮียนข่อยปลูกหยังก็ขึ้นข่อยเก่ง
เหรอ
อืม
อ๋ออันนี้ไม่ได้ขโมยมะละกอเหรอครับ
ขโมยเองเด้อบักฮุงกูปลูกเองเนาะนี่ปลูกเองครับปลูกเองนี่
ธรรมชาติ
ไปไปไปตำมื้อนี้ตำ ฝานบะฮุงเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยครับต่อไปขั้นตอนการตำเลยพญพลเห็นยังบ่นี่
เอาแกหัวหอยนี่
โอ้แกบักหอย
แกบอกหอยโอ้ย
นี่แกะจังไดแกะจังได
เอาหัวมันออกเดี๋ยว
แกะแกะบักหอยออกมันจังหวานครับ
แกะไปก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่มันจังหวานครับ
หาไม่ใช่ครับ มันเปื้อนสาด
อืม เอาเอานี่แกะไปเอาเลี้ยงผู้เฒ่าคือเก่านะครับพี่น้องครับพญพลพันเล่ายังอยู่หมองนี้มาตำบักฮุงครับพี่น้องครับบักพริกใส่ลงไปบักกระเทียมครับใส่ลงไปเครื่องเราจะหนักๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะ มีหอยผสมลงไปด้วยนะครับเราต้องแบบเข้มข้นเด้อพี่น้องเด้อบักพริกนี่ใส่บักพริกตัวจี๊ดลงไปนะครับนี่บักพริกนี้พริกนี้ ไอพริกเมื่อกี้คือหลอกๆอาจจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ ใส่บักพริกนี่ใส่ลงไปเผ็ดแปรตายครับมองไม่รู้ด้วยนะจ๊ะว่าเส้นมะละกอหรือบักพริก ย่ำเจ้ากินเจ้าอย่าเคี้ยวออกเด้อ
นี่แหละปัญหาคือความเผ็ดนี่แหละ
เออใส่ไปเลย มาตามบัดนี้ โอ้ย
เสียงคือดังชั่วชั่วดีเถอะวะ
บ่ให้มันฟงเฮ็ดในหัวพี่น้อง นี่ เอาใส่ผงนัวลงไปน้ำเลย อย่าเบิ่งได้อายเขาเอาใส่ผงนัวลงไป
อย่าใส่หลายเด้อ
บ่ใส่หลายดอกเพราะแซ่บนี่ละ
คนหัวลุก
อืม อืม โอ้ยพูดนะ
เสียงดังชั่วชั่วเถอะวะ
อืมนั่นล่ะ เผ็ดแปะตาย แต่ว่ามันได้รสชาติแบบแซ่บ
อืม
กินอยู่เฮียนนี่แหละครับบักพริกก็เก็บเอาอยู่เฮียน บักฮุ้งก็ต้อยเอาอยู่นี่ละมือละหน่วยก็พอเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม นั่นละ
บ่ต้องกินหลายดอก ลูกข่อยมันก็กินน้ำบ่เป็น
หาผู้มาซอยกินน้ำเนี่ยเปียง
หาไผล่ะ
จักแล้ว
นั่นแน่นั่นแน่
<laughs>
เอาวิธีการตำผมผมผมใส่เครื่องลงไปก่อนครับอันนี้ปูหน้า ปูหน้าแท้ๆเด้ครับนี่ปูหน้า ดองมาเรียบร้อย ปูหน้าใส่ปูหน้าลงไปหลายๆ เอา มักปูหน้าเนาะ จังได้ยำเปาะๆใส่ปูหน้าลงไปครับ โอ้ยเอา เอาคักๆรสตำปูหน้าบ่เหรอ
ตำปูเดียวใส่หลายๆมันเข้ม
บ่แม่นบ่แม่นหืมบ่มีเข้มหากบทั่วใส่น้ำแหน่ ถั่วใส่ลงไปสูตรเหลือเฟือครับตำบักหุ่งสูตรเหลือเฟือ แซ่บมันต้องกินหลายๆคนเนาะ
แมน
เออมันต้องแย่งกันกินหลายๆคน
เบิด
อ่ะ โอ้นี่นี่นี่ เอาล่ะเอาโอ้ยสีสันเป็นไงครับ น้ำปลาร้าโลโซ่มาอีกแล้วครับเสียยี่ เทลงไปเลยครับ บนหงยานเข้มรสชาติพอดีแล้วน้ำปลา น้ำปลาใส่ อืมยกมือไหว้
บายเฮ็ดหยัง
มะเขือเทศ
เอ้ามันเกี่ยวหยังล่ะ
<laughs> โอ้ยนั่นแหละพ่อได้หยอกเนี่ยเห็นเจ้าเครียดๆมะเขือเทศนี่ใส่ไปรสครับบ่สมมันได้ดอก นี่ อืม อืม เทศใส่หลายๆพ่อใหญ่เตรียมเตรียมจานเด้อเตรียมจานเด้อ
หลายเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปล้างบักหอยอีกรอบหนึ่งก่อน
บักนาวใส่ไปเลย นาวบักนาวหน่อย นาวในมันออกไง เอาใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย เพิ่นว่าตำบักฮวงอย่าตำเกินสิบเทียเขาจะว่า ใส่ไปเลยครับบักนาว ใส่เปียกไปน้ำก็ได้อืม ยวกตัววันนี้ นะครับ อืม ตำเครื่องก่อนครับผมตำเครื่องก่อน อ่ะตำเครื่องแล้วนะบักฮวงใส่เลยครับ โอ้มันจัดถาดจัดหอยไม่ลอยใส่บักฮวงลงไปครับ อ่ะใส่ลงไป บักฮวงใส่ลงไปบ้ย โคกอาจจะน้อยไปนิดนึงบ่เป็นหยังครับ หยวกหยวกหยวก โอ้ สีไหมอืมเอา อืม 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 โคกใหญ่ๆ คนอืมทีนี้ นี่ครับ หอยหน้า หอยนานะครับนี่ซื้อมาหนึ่งโลได้ซ้ำนี่แหละครับหลังจากต้มแล้ว ใส่ลงไปเลยหอยหน้าครับหอยหน้า อืม ใส่ลงไปหอยหน้า ต้องยินน้ำออกก่อน อืม เอาใส่รถเอา ใส่เลยครับปึ๊บ เอาหอยหน้าลงไป นะตำยั่วปะนี่เอายั่วยั่วยั่ว ส้มตำหอยหน้า สูตรพานท่องเหลือมานี่ อืมอืมพอแล้วพอแล้วอยาก เพิ่นว่าอย่าตำหลาย ขอซิมกันครับ แซ่บเสยโอ้ยนี่ ว้าว ส้มตำหอยนา เรียบร้อยยังบ่พอครับพี่น้องเม็ดกระถินโรยไปว้าวโรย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  อือหือ มา แค่นี้แหละครับ ส้มตำหอยนาแซ่บเสยครับพี่น้องไปตั้งโต๊ะน้ำกัน เอาละครับพี่น้องครับตำบักหุ่งเสร็จสับเรียบร้อยครับ นี่ ส้มตำหอยนาวะตินี่ โอ้หอยนาขอตัวยังไงนะ มันแสบลงมาไงแล้วหอยไงโอ้ย อืม อืมหอยนาหวานครับ อืม อืม ครับมันหอดดอกกระเจียว
อืม
ผักขั้นจอง
มัน เขาปลูกขายได้เดี๋ยวนี้
ผักขั้นจองนี่ปลูกขายวะ
เดี๋ยวนี้ปลูกขายแล้ว
อืม
ก่อนเก็บตามทงไห้ทงหน้า
ของบ้านเฮาเห็นจังซี่พี่น้องครับ แต่มาหุ้งจานนี้เอาว่าไงถ้าว่าลงทุนเนาะ บักหอยนาเนี่ย โลหนึ่งร้อยสามสิบบาท
แม่น
บักฮวงนี่บ่ได้ซื้ออยู่แล้วต้นทุนบ่มีอยู่บ้าน อืมจะมีพวกปูดองปูดองนี่แหละซื้อมา หอยเบ็ดเซ็ตจานนี่ก็เกือบสองร้อยคือกันเด้เนี่ย แม่นบ่
แม่น
อืม
เฉพาะหอยนี่มันแพงแล้วเพราะว่ามันหายาก
บ่ได้ตัวพี่น้องนะครับบ่ได้ตัวว่าไปง่วมมาดอกอันนี้ซื้อมาจากตลาด
อืม
ไปตลาดว่างหันก็เกือบพิษกับแม่ค้าขายผลไม้ห้ามันนี่
ไปหยังอ่ะ
โอ้สมือจะมันเบื่อหลายไปไสมีแต่คนเว้าเรื่องการเมือง ข่อยไปซื้อผลไม้ไหมข่อยย่างไปไปซื้อบักนัด ย่างไปซื้อบักนัดจังได๋ยังมาถามข่อย
มา
เอาแกนนำบ่ว่าซั่น
ห่วย
ข่อยก็เลยว่าว้ายข่อยมาซื้อผลไม้ข่อยบ่ได้ไปประท้วงสิมาเอาแกนนำเฮ็ดหยังซั่นดอก
<laughs> ว่าไป เจ้าของเข้าใจผิด
หึ
พระเจ้าเว้าถึงว่าแกนบักบักนัด
เจ้าว่าเจ้ามักบ่แม่นบ่
อืม
ปานเจ้าเอิ้นผักหยัง
อากาศหอม
ผักสลัด มันบ่ซ้ำมือเว้ยขอหน่อยเด้อครับ หอยหน่วยไงวะ บ้านเฮามันกินมือไงครับมันต้องกินหลายๆคนเนาะ
นะ
หวานหอยนา
ใกล้ดอกกระเจียวไปก็คักเลย
หืม
ดอกกระเจียวกำลังตูม
เราก็เจียวเนี่ย
กินสด
ปกติต้องต้มกินกับป่น
แม่น
อืม กินกับตำบักหุ่งนี่เหรอเจียว
ได้ได้คือกัน
อืม เขาจะว่าแซ่บซั่น ลองเบิ่ง ดอกกระเจียวก็ตำบักหุ่ง
เข้ากันอยู่
อืม โอ้หอยนาแม่ไอ้แซ่บหวานดีอ่ะ
อืม บ่แม่นหอยเชอรี่เด้หอยนาหอยโข่งเฮาธรรมดานี่ล่ะ
อืม ดอกกระเจียวแซ่บอยู่ แต่ว่าเขาต้องเด็ดการมันออกไง
เนาะ เนาะ
การไม่เจอ เอาพี่น้องสิสงสัยพี่น้องสิถามว่าพ่อใหญ่พลเราดีกับเมียเราไป
อืม บ่มีปัญหาดอก
บ่มีปัญหาดอกบ่ต้องคิดนำดอกติ
อืมอืม
บ่ยากดอกเพิ่นงอนกันอยู่
บ่แห้งก็บ่ได้ คำเข้าคาปาก
อ๋อ อ่าโอ้แซ่บๆหอยนา หอยนาตัวใหญ่ๆมาพี่น้อง ตำหอยนาตัวใหญ่ๆนี่ โอ้ อืม อืม
กินข้าวแล้วเหี่ยสัตว์ออกไข่เลยเนาะ เต็มเลย
กินข้าวปันทำสงครามบ่ติ
ข้าวเหนียวมาใหม่เลย
อืม บุกหุ้มจากต้น สดๆมันกรอบดี
ก็ก็มันเป็นพันธุ์อีกที่บ่ บักมะละกอหลายเม็ด
อืมฝานบางหันหาเม็ดหาในก็บ่มีจักใน
อืม
มันหวงพันธุ์ครับ
นี่เด้
อืม
บ่มีเลยเห็นบ่
บ่มีบ่มีบ่มีนี่นี่นี่ปีออกบักฮวงไข่บ่มีเม็ดจักเม็ดครับ <laughs> เบิ่งเดี๋ยวเลยพี่น้อง <laughs> มันหวงพันธุ์ต้นนี่
สุกคือสิหวานเนาะ
อืม เอากินกินกิน โอ้ สตาร์ทกิน
อยู่เดี๋ยวนี้บัดนี้ กินบ่ได้หลายคือเขาเจ้า
ผักขั้นจองมันกินขั้นข้อบ่หึ
บ่
บ่บ่
มันแนวกินกับป่นกับตำบักหุ่งอยู่แล้ว
งาม อืม มันเขาตำบักหุ่งบ่มีหยังจำเลยเนาะบ้านเฮาเนาะ
ผักผัก
ครับ อืมกระเจียว
หอม
เหลือกระเจียว โอ้
เอิ้นพี่น้องทางบ้านมากินนำแหน่
เอิ้นจังไดเนาะเป็นโคโควิดอยู่เขาจะบ่ไปหากัน
ให้เพิ่นอยากอยู่เรือน
ฮะ เฮ็ดกินอยู่เฮียนว่าติ
ให้เพิ่นอยากนำเราอยู่เรือน
อืม เพิ่นอยากให้อยู่อย่างแต่เพิ่นด่าหมาสีแมวล่ะ มึงพากันมาหาสแต็กหยังตอนนี้เพิ่นสิว่าก็
มาอวดมาอ้างเลยติ
อืม ปกติก็ อยู่บ้านครับช่วงนี้ช่วงโควิดก็เลยเฮ็ดคลิปกินดู จานมันใหญ่โพดกินบ่หมดคักๆจานบ่ใหญ่ แต่บ่เป็นหยัง สิเล่มกินอยู่มันมือหมดคืนละมื้อแรกนี่
ผักยกเหรอ
อืมพักยกก่อนเดี๋ยวไปทอดไส้กรอกกินข้าวแลงได้อีกเฮา
ครับ
ทอดไส้กรอกกับตำบักหุ่ง
ได้คือเก่า
นี่แหละครับอาหารง่ายๆของคนอีสานบ้านผมนะครับ ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมไปเจอพี่น้องหลายๆคนบอกว่าไอ้เหลือ คอยกดติดตามใน YouTube เจ้าเป็นหยังมันคือบ่เด้งชักเทีย บ่เด้งเลยบ่แจ้งเตือนเลยคอยกดกระดิ่งกดแล้วมันก็บ่เด้งแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ย่อท้อหรอก
ยอดท้อ
เออไม่ย่อท้อหรอกแต่ยังไงก็สร้างครับพี่น้องครับกดติดตามเราก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อการแจ้งเตือน
ครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับมื้อนี้กินตำบักหุ่งกับพญพลพันเล่านะครับส้มตำหอยนาแซ่บเซ้ยครับพี่น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ